สำหรับเราเรามองว่า วิธีแก้และวิธีรับมือก็คือกลับมาที่ใจเรา อันดับแรกเลย เรารู้สึกยังไงเวลาเขาทำอย่างนั้น สิ่งที่เขาทำกับเราคือเรื่องของเขาที่เขาทำกับเราใช่ปะ แล้วเวลาเรื่องของเราก็คือเวลาที่ใจของเราจะรับมือของเราเวลาที่เราอ่ะจะรับมือกับเขาอ่ะเราจะรับมือกับเขายังไง ก็วิธีรับมือของเรานะ ดูใจของเราตอนนั้นอ่ะ เราต้องรู้สึกตัวตลอดอะรู้สึกตัวว่าใจของเรา แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนใช่ไหมก็จะขุ่นมัวไม่พอใจ รู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดกลับ นึกออกปะโกรธด้วยเกลียดกลับด้วยทำไมมึงต้องมาทำอย่างนี้กับกูวะทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้วะอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ถ้าเราฝึก ต้องใช้คำว่าฝึกอย่างเข้มข้นข้างในตัวเราเลยนะพอเราฝึกแล้วใช่ไหมวินาทีนั้นที่เขาทำเราก็จะมองเห็นเลย พฤติกรรมที่เขาทำ นั่นก็คือตัวตนในอดีตของเรา วิธีที่เราจะทำคือรู้สึกดีกับตัวเองก่อน ดึงอำนาจมาที่ใจตัวเองก่อน รู้สึกดีกับตัวเองก่อน แล้ว แผ่ความรู้สึกรักให้กับเขา แต่ที่จะทำอย่างนี้ได้คือต้องฝึก บอกเลยนะ ฝึกมาก ฝึก พอเรารู้สึกงั้นปุ๊บ เราก็จะนิ่งไป เขาจะว่า แม้แต่คำด่าที่เขาด่ามา เรารู้อยู่แล้วว่าคำด่านั้นอ่ะ มันไม่ใช่ของเรา แล้วสิ่งนั้นอ่ะมันจะสะท้อนกลับไปหาเขาแน่นอน พอเพื่อนๆเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมใช่ไหม หรือใครที่ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูด หรือความรักกฎแรงดึงดูด คนกลุ่มนี้เขาจะรู้ดีเลยว่า เวลาจะพูดอะไรอ่ะ ก็พูดในสิ่งที่ดีเท่านั้น พูดในสิ่งที่ต้องการเท่านั้น แล้วก็ฝึกข้างในเข้มข้นมาก คนที่เขา ฝึกรู้กฎข้อนี้ดี เวลาเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ปะเราก็จะแบบ เราก็จะรับมือได้ดีขึ้น อันนี้คือเจอกับประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็ตัวเองก็เคยเป็นคนคนนั้นมาก่อน คนที่ แบบที่เราโดนในวันนี้ นั่นก็หมายถึงว่ากฎแห่งกรรมมีจริง กฎจักรวาล กฎของโลกใบนี้มีอยู่จริง ทุกคนได้รับมาแน่นอน ฉะนั้นแล้วช่วงที่เราฝึกเข้มข้นเนี่ย เราอาจจะเจอสถานการณ์อย่างนี้ แต่วิธีที่เราจะฝึก ได้ง่ายที่สุดคือกลับมาที่ใจของเรา แล้วอันดับต่อไปใช่ไหม พอใจของเรานิ่งสบายสบายแล้ว เราไม่โกรธ หูเราได้ยินใช่ปะ ได้ยินที่เขาพูด ว่าเราให้เราเจ็บปวด เหมือนอย่างที่เขาต้องการที่จะให้เราเจ็บปวด เงี้ย แต่เราไม่รู้สึกเช่นนั้น ก็ถือว่าเราผ่าน ส่วนที่เขาจะทำกับเรานี่ก็คือเรื่องของเขาใช่ปะ แต่วิธีที่เราจะกลับมาที่ตัวเอง เรามาดูใจตัวเองดีกว่าว่า เรา เรารู้สึกยังไงเราโกรธไหมเราไม่พอใจไหม ใจของเรามันสั่นคลอนไหมแบบนี้ดีกว่าพอเรามากลับมาตรงนี้เรานิ่งเราเบาสบายแล้วใช่ปะเราเปลี่ยนโฟกัสเปลี่ยนโฟกัสคือเปลี่ยนสมองของเราอะให้คิดถึงแต่เรื่องดีๆไปเลยเรื่องนี้เราก็ต้องฝึกเหมือนกันฝึกปื๊ดแล้วเราก็เปลี่ยนเลย ทำอย่างนี้ซ้ำๆทำอย่างนี้ซ้ำๆนะอย่างวิธีของเราเราฝึกใช่ปะเราก็ทำแบบนี้ซ้ำๆทำซ้ำๆแล้วก็ วิธีที่3คือหลีกเลี่ยงสายตาหลีกเลี่ยงการคุกคี แล้วเราก็พาตัวเราเองหรือหูหรือตาของเราเนี่ยไปเจอกับคนที่พลังงานที่สูงเท่านั้นคนที่ให้บวกเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าสำหรับคนที่ ศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือกฎจักรวาลพวกเนี้ย ทุกคนรู้ดีเลยว่า ต้องพาตัวเองไปสู่พลังงานสูงๆแล้วเลิกพฤติกรรมที่เราเคยทำอะลบๆกับผู้อื่นหรือลบๆกับตัวเองเนี้ยคือเราต้องเลิกโดยเด็ดขาดแล้วก็ฝึกโดยเด็ดขาด สม่ำเสมอ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังเนาะแล้วก็มาเล่าให้ฟัง ถ้าหากสมมติว่าเพื่อนๆหรือใครได้มาฟังคลิปนี้ มีอะไรจะเพิ่มเติม หรือสอบถามมาได้ในคลิปนะคะเพราะว่าเราก็กำลังจะเดินทาง พัฒนาตัวเอง ทั้งด้านในและด้านนอกไปพร้อมๆกัน ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆถ้าใครได้มาฟังคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ